พี่น้องเอ๋ย อันว่าบุญบุญนี้เป็นธรรมอันล้ำยิ่ง บ่ว่าชายหรือหญิงก่อไว้สิเป็นแก้วส่วนโต ซั้นเดพี่น้องเอ๋ย อันว่าบุญบุญนี้คือจั่งเฮากินข้าว เฮากินเฮากะอิ่ม มันบ่ไปอิ่มท้องทางพุ้นผู้บ่กิน ซั้นเดพี่น้องเอ๋ย กราบสุข SABAYDI พ่อแม่พี่น้องป้องปายหมดสุผู้สุคนอีกเทื่อนึง กลับมาพบมาพ้อกับจันสุขสาวลาวในต่างแดน มื้อนี้จันสุขเองก็มีผหญาสุภาษิตบูฮานลาวเฮาม่วนๆนำเอามาต้อนมาฝากพ่อแม่พี่น้องและท่านผู้ชมคือเก่า พี่น้องเอ๋ย พระคุณของพ่อเฮานั้นหนักเท่าภูเขาก้า พระคุณของแม่เฮานั้นเทียบเท่าฟ้ากวมแผ่นดิน ซั้นเดพี่น้องเอ๋ย อันหนึ่งคำปากพ่อแม่นี้หนักเกิ่งธรณี ไผผู้ยำเกงนบหากสิรุ่งเรืองเมือหน้า ซั้นเดพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย ผู้เฒ่าผู้แก่บูฮานลาวเฮาเพิ่นเคยบอกลูกสอนหลานเอาไว้ว่า อันว่าผัวเมียนี้กูมึงอย่าได้ว่า ให้ว่าแต่ข้อยและเจ้า ให้ว่าแต่อ้ายและน้องผองเท่าชั่วชีวา ยามเมื่อกินข้าวให้ผัวแพงกินก่อนจักสองสามคำ แล้วจึงจ้ำนางหล้าผู้เป็นเมียนั้นจั่งค่อยกิน เพิ่นว่าซั้นเดพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย เพิ่นว่าอยากกินข้าวให้เจ้าหมั่นเฮ็ดนา อยากกินปลาให้เจ้าหมั่นเฮ็ดซ่อน อยากหายความทุกข์ร้อนให้เจ้าหมั่นศึกษา ซั้นเดพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย คันว่าขมคำเว้าในในอย่าฟ้าวจ่ม ลางเทื่อขมขี้เพี้ยเมือหน้าหากสิดี อย่าได้ติเตียนเว้าผักกะเดาขมขื่น บาดว่าได้กินลาบก้อยยังสิได้อ่าวหา ซั้นเดพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย เพิ่นว่าหนูกัดฮูกจึงเห็นคุณค่าของแมว ลูกแขนแอวจั่งรู้บุญคุณของพ่อแม่เลี้ยงมา ซั้นเดพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย เพิ่นว่าสิบปีล้ำซาวปีล้ำบ่เห็นโอ่งมายามมัง บาดว่าข้าวขึ้นเล้าจั่งเห็นเจ้าเทื่อเดียว ซั้นเดพี่น้องเอ๋ย และเนาะพี่น้องจันสุกเองหวังว่าผญาสุภาษิตบูฮานลาวเฮาบทนี้คงจะสร้างความสุขและเป็นประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องป้องปายบ่หลายก็น้อย ถ้าท่านผู้ชมเข้ามาเบิ่งแล้วเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ ก็อย่าลืมแบ่งปันไปให้คนที่ท่านฮักได้รับเบิ่งรับชมนำสำหรับมื้อนี้จันสุขขอลาไปก่อนแล้วพบพ้อกันใหม่ในเทื่อหน้าสำหรับเทื่อนี้SABAYDI ผัวเมียพร้อมใจ พระเจ้าเพิ่นจะให้พรทรัพย์สินทึนทอนพาพรไหลมาเทมา เหมือนเนื้อเพิงดง ดงก็อาศัยสัจจาผัวคำเมียคูณคือว่าบ่ป้อยด่าว่าจาอ่อนหวาน เพิ่นว่าฮักกันละนอจนเฒ่า เอากันละนอจนแก่เลี้ยงลำแลละนอลูกเต่าคำหูอันคู่สู่คน พากันอดทนกระจนห่างจนมี อีหลีได้คนฟังเอ่ยตาคมสนมละนอสาเน เด้อคนดีดีอยากผูกมัดจิตใจสามีกายังแม่นเฮือนซ้ำน้ำสีหูจากวิธีผูกฮักผูกแพงยามมือแรงกระทาแป้งหอมหวน แนวใดสิมวนกะพากันเฮ็ดเด้ออาเกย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 เด้อคนฟังเด้อ ขอขอบใจหลาย ๆ ที่ติดตามรับเบิ่งรับชม